เอาเลยให้แม่ดู เอาอันแก้วนั่นอยู่ แก้วเปล่าลูก
ไปบ่ ไปอยู่กับแม่บ่ โอ้ย แม่จะเลี้ยงอย่างดีพุ่นล่ะลูก ก็ไปเห็นหน้าเห็นตาแม่นี่แม่นี่
ค่ะ นอน
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย เอาเนื้อย่างมาอีกสองชุด สองแถมหนึ่ง
เฮ็ดแล้วเราก็บ่ได้งานกันเนาะ
โอ้ย คุยก็บ่มี
มีหอด
คุยยังคุยน้อยปะนี่
เอาพี่น้อยเด้อ
ไปในเมืองมั้ง
ไปในเมืองไปต้นตาล
บ่แล้วปลาไปในเมือง
พาอีตาลไปซื้อ พาอีตาลไปซื้อชุดอิหยังดอก
โอ้ อันที่อีตายไปนำเอาแม่นกนั่นบ่
เออ
ว่าน้อยเอิ้นไปซื้อธุระอีหยังนี่สักอย่าง
มาเด้อจ้าพี่น้อง กินเนื้อย่างค่ะ หนาวๆ จังซี่ค่ะ กินเลย บ่ต้องเกรงใจ อิหยัง
มันหยังน่ะ
โคก
อันเดียวติ
น้ำเดียว
อันนี้บ่ กะสิหยังเธอ คันภาคนี่แม่มันสิมีหยัง นี่ขวดตั้งที่ตลาด
ลิ้น ลิ้น
โอ้ย กูบ่อยากบอกยังไงให้เธอเนาะ
มาเลยจ้าพี่น้อง FC เจสีค่ะ สวัสดีดีมวัดโพนะคะ สวัสดีสอง สวัสดีสุภูสุคน สวัสดีผู้ชม 60 คนก็แล้วกันค่ะ สวัสดีดรลำเพย สบายดีเจสี สบายดีเจ้า
60 คน
โอ้ย
กางเกงในก็บ่ใส่
โอ้ย
คุยก็ดอดอยู่
ขอน้ำจิ้มขมหน่อยเด้อ เนต
สวัสดีผู้ชม 74 คนค่ะ อีแม่คือด่าน้องหยองคักแท้แม่คืนนี่ น้อยเท่านั้น
เงินน้ำตาแตก
น้ำจิ้มขม
คนหัวตอนนี้ตีไห้อะหัว
กูเคยให้ กูบ่ได้ให้ มาเด้อ อันผู้ใดน่ะ
เขาบ่ได้แถมจริง
สั่ง
อันนี้สอง หนึ่ง สอง สาม มาเลย
เอาเตามาอีก คุณนายหัน เพราะว่าเจ
กินดิบเลย กินดิบพวกเราถ้วยไปเลยนั่น
เจซีแล้วเลี้ยงมื้อนี้เราบ่อึดเงิน มื้อนี้เราได้เงิน 120,000
มีอะไรมาไล่เหรอ เอาเตาอีกเตานึงเด้อ อันนี้น้ำจิ้มขมมันบอก
จ้ะ ก็ได้เอิ้นอีเบนตลอดเนาะ ถ้าเจ้าเลี้ยง ผู้เอิ้นคนหลาย
เจ้าได้ละผู้ว่าเพิ่นสิเลี้ยง เจ้าว่าเขาเลยมาเลยนี่
ไผ
เจ้าแม่ เจ้าว่าสิไปกินปลาจุ่ม เจ้าว่าจังซี่เนาะ
เออ ก็ว่าสิไปกินปลาจุ่ม เพราะได้ว่าไผสิเลี้ยง เจ้าก็เลยว่า เออ จะสิเลี้ยงดอก ก็เลยว่า เออ มาพอดี ก็เลยโชคโอกาสไง ที่แรกข้อยก็อยาก
ว่าผู้ใดสิเลี้ยง
ก็สิเจ้าตัว
ก็สิเจ้าตัวเนาะเลี้ยงแม่
ออก
เจ้าก็เลยทิปหลาย
ออกซอย 200
มันคือเจ้าเลยทิปหลายแม่ใหญ่
อีท่อมเฒ่ามันเอาไปเบิดละแม่ มันให้ข้อย 500 แม่นบ่ ได้ 2,000 เมื่อคืนขายของนั่น
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีค่ะ เสี่ยยอด สวัสดีแม่ไฝทองเขียวว่องนะคะ หากลูกหาบเต้าตาสร้างคัก
เลยเหรียญละ
ให้ลูกให้เต้าตาสร้างคัก โอ้ย
เหรียญละแสน
ขางัวเลี้ยง
อิหยัง ยังใหญ่
ตลกคักมื้อคืนเจซี
เหรียญหนึ่งอยู่บ้านน่ะ
เฮงๆ ใส่ปีใหม่เด้อไอ้เสี่ยจ้า
เหรียญอันใดเดี๋ยวนี้
เหรียญสลึง เหรียญสลึง
อันเบน
เขาบ่มีดอกเอี้ย เขาตั๋วเจ้า
ออกมากินเนื้อย่างบ่ แม่ใหญ่ซีลาวเลี้ยง
เขาบอกมาแล้ว
ปี 2500
มันก็สิเฝ้าแต่ตั๋วอยู่หั่นเนาะ
เออ
คือกันดีกันละเต
อุ้ย เขาหยุด
แม่ใหญ่ซีลาวเลี้ยง ลาวบอกโทรหาอยู่
เขาคือกันตอนโดนเหมือนเทียน
เดี๋ยวมาฮอดได้ยาวาน กูบ่ได้มาอันมากินเด็กกวน มาส่งเหล้าติ มาเสิร์ฟเหล้าติ มึงเสิร์ฟเหล้าดีเมื่อคืนนี่ติ
เอาแก้ว เอาส่งผสม เดิน เดินหลายเดิน
ไอ้เจ็ดบอกว่ากินแต่
เออ อีเจ็ด อีเจ็ดนี่นะ
เสียงกันแล้วบัดนี้ สวัสดีปีใหม่เกซี ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ สวัสดีบอส สบายค่ะ สวัสดีทุกคน 100 กว่าท่านนะคะ
มาเป็นไง เกเซอร์กูนะ สมสมัย
ต้มถ่ายังเขาจนสิอิ่มแล้วนี่ สติมากับมา
จกตายมันจะอิ่ม
ผู้ใด
หมอขี้
ผู้ใด
โอ้ย อันนั้น มี
มีใด
มีบ้านนี่แหม บ้านหนองกัว บ้านโนนเรื่อง บ้านนี่แหม
เอ้า ใช่ไหม กูเลี้ยงมีพร้อม กูก็เงินอยู่ดอก
เอา กูยังมาสิออกซอย 200 เนาะ
ตาย
กูนี่กินฟรี แต่ว่ามีกูสิออกซอย 200
ฉันโทษหอดผัวมาแดก กูมาเงินแทน ถ้าว่ากูเลี้ยงก็สิ โอ๊ยตาย โทรไปพ้นท้องไป เอิ้นพี่เอิ้นน้องมานำไป ให้มันแล้วมันทั่วซะ
เอาคันว่ามึงเลี้ยงก็ต้องกินมันคุ้มตัวเนาะ
เอ้ยเนาะ ปานบ่เคยสแต็ก
ไม่ใช่ดม
เมื่อคืน อันบัดให้เมืองแล้วบ่เบิ่งแน่หมู่นั่นเฒ่าๆ เมื่อคืนสมรำนั่น หนาวว่าซั่น
เออ หนาว
ยังเหียเบิ่งว่าซั่น
โอ๊ย
ตอนมาข่อยก็ห่อเลย ลูกชิ้นห่อหยังให้ผู้ละถุงเด้แล้วก็กี
เออ โอ้ หนาวหนาวหลาบ่คือบ่ไหวแล้ว เมีย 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 เลยสิมาตายซะหน้าฮ้านกูฟังสิ อ้ายกล้องไปทางไอ้เล็กแน่ว่าซั่น เอ้า
ผู้ใด
อีไฟหาเบี้ยว
อีกระลืออีบ่สวยนั่นติ สวยก็บ่สวย
นี่นะคะ ทีมงานเฮานะคะ ซีซี แม่สั่งปลาร้า 6 โล โอ้ย เขาหยุดปีใหม่ จะฝากมาอยากยามนี่ได้เถอะ สวัสดีต้นข้าว กินยี่ห้ออื่นไปสักก่อน นี่นะคะ ป้าออดนะคะ นี่เทนนี่สี อันหนองบัวนะคะ อันนี้กับผัวเพิ่นนะคะ ผัวน้องเทนค่ะ อันนี้พี่เอนะคะ อันนี้เจมส์ อันนี้อันคนตัดชุดในวงนะคะ หน้าคือสร้างออกเหล็กดอก
มาซองกองซอง
อันนี้เก๊กก่อนก็สร้างตัดชุดนะคะ นี่ก็มีเนื้อย่าง มีปลาจุ่มนะคะ มี
ก็ตัดผ้าม่านยามไหนสู้ก็สิได้มาหยุ่มซอย
โอ้ย จะมาในต่อเทน
น้อยคนแรกน้อยแล้วว่าเราสิเฮ็ด
ประมาณนี้ยัง
ประมาณนั้น
น้อยแล้วว่าเราสิเฮ็ด
เขาขึ้นโค้งเอียงต่อขึ้นโค้งให้เราตี
เขาขึ้นแล้ว มีแต่เขา
แม่มึงเอาพิธีกรให้แม่ก่อนน่ะ
ยิงใส่กันแล้วตีสนอกว่า
คือละเดี๋ยวยังแต่ใส่ เขายังแต่ใส่ล้อดินี่
เขายิงใส่กันแล้วตี
เขาประกบไปกันมาบ่
บ้านเด้ออยู่ในสายนิดดง
เอาเลือดเลือด
ป่าเลย
อยู่บ้านอีหยัง บ้านอีหยังก็บ้านอยู่ ฮะ
ออกจากอันถนนใหญ่ไปหลายโลบ่
12 โล
นี่เหล้า
บ้านสีต้นเก้งเลยบ่
แนวนี้ นี่แม่มึงดู
เมื่อคืนกินเหล้านอนบ่มีเนาะ เป็นเด็กน้อยมันกินเหล้ามันก็บ่
คิดฮอด สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะไฟ
สมัยมันขับเคลื่อนเนาะ
คิดฮอดที่การลาดหญิง
ว่าจะกินเฮากินเหล้าบ่เมาอีหลีเด้เนาะ บ่เมา
ยังบ่กลับบ้านติ บ่จ้า กำลังซ้อมอีกอยู่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดียาย สวัสดีครับ มายายยายเด้อ พ่อใหญ่มาสี่กูตี
เพราะว่า
เอาข้าวปลาจักกินได้ยัง
เอาแม่
โอ้ย กินเอาลงตี
ไปตีแป้งเอานี่
เอาตอนมาให้เขาได้พ่อ
เอาตอนพ่อแค่ปีไหนรอดกัน
เทลงไปเลยแม่ว่า
เอียง เมื่อยังบินบ่มาบอกเลขกูตี เขาบอกผักเอาหยังใส่นอเจม เอาน้ำน้ำเนี่ย ข้าวสดร้อนๆ เนี่ย
นี่ให้แม่เรา
เอาอีเหน่ง อีเหน่งเขาว่ามากิน
จะนี่เหล้าหลายปานนั้น
เจเอ็มวันเด้ เอ็มวันบ่เห็น เอ็มวันอยู่กับผัวมั้ง มันบ่แซ่บเนาะ ของยี่ห้ออื่น แม่ค้าเขาอันกินเด้ แม่เขากินเด้ เออ จ้า จ้า รอจักคราวซะก่อน สวัสดีพ่ออันหำค่ะ ป้าหำ
เฉลิมพลนะ
ยังยกซะก่อน จะมันขามช็อตอยู่นี่ คิดพ่อบ่ คิดพ่อเมื่อคืนบ่
ก็สิกลับบ้าน
เอา
เมื่อคืนเอิ้นหาอยู่ว่ะ
สวัสดีเต้ยค่ะ เต้ย
เจ้าเอิ้นหาอยู่ว่ะ
ไอรีนนะคะ สวัสดีจ้า อยากนำเด้หมูกระทะ มา มา มา
แล้วยังจะโมงหนึ่ง
เอาบ่อน้ำใส่เนี่ยเนาะ
จะโมง
ก็เพิ่นกลับมามันก็สิเมื่อยเว้ย
วันนี้เจ้ากินอยู่เป็นวัน
บ่
อัน
ใบมะกรูดมัน
บ่เอาออกก็เอาออกค่ะ มันขึ้น พ่องเอาออก พ่องหา พ่องโจกออก
บ่เคยจะเกลียด
เออ
อ้าว ข้าวปุ้นกับปิ้งไก่ผู้ใดกินเบิดบ่อยู่ในห้องครูชุดนั่น
จักเหลว พอกินทีเดียวก็หนีทำแม่
เอ้ย กูไปหาที่กอกล้วยพุ่น
ไผสิกินได้เนาะ หาเว้า
สวัสดีปีใหม่เด้อเจ้
ว่าแม่นั่น พ่อใหญ่อิหยังก่อน พ่อใหญ่กินก่อน
ยังมาเพิ่นก็เย็บชุดอยู่หั่นน่ะ เพิ่นยังกินก็ได้
เราไม่ได้กินแล้วกินนั่นแหละ เราเห็น
สมจิตแล้วกิน ทางบ้าน ข้าวหนึ่งก็เป็นภาษา ข้าวหนึ่งก็เป็นแม่ญิง
เขาเอิ้นพ่อน่ะ เออ เอามาโลดลูก เขาเอิ้นแม่น่ะ อุ้ย เว้าหลาย
อดเด้อ ด่าลูก ลูกหยังพ่อลุง อีพ่อ อันสำบายดีบ่จ้า
ตอนนั้นรถ
สำบายดีจ้า
ช่วงหนึ่ง
เอ้า มันคือบ่ลิ้นน่ะ
นี่เหล้าไหมลูก
กินโลด พ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยว
จะหักเราบ่
คือว่าซั่น
แม่กับลูก
เนี่ยไปเรียนเธอเขียนคิ้วบ่
ระหว่างฉันกับลาวเธอฮักผู้ใด
แก้วแรก
ตายห่า
นี่ หักอีนั่น หักอีนั่นลิ้น
โอ้ย
เมาไปเจ้ บ่ได้กินเหล้าจ้า กินเนื้อย่าง เจซี่อยู่ไส ขอนแก่นจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีทุกคนทุกคนก็แล้วกันนะคะ คือมีความสุขแท้ แท้หามว่าซั่น ว้าย คุณพ่อสมพรนะเมืองแล้ว สิมาก็มาเด้อจ้า
ไผ พ่อสมพรติ
คุณพ่อสมพร เขาด่าข่อยว่าซั่นเด้อ เห็นบ่ คนเข้ามาในเฟซข่อยเป็นร้อยพุ้น จักปีกแน่ว่าซั่น เอาดู
มา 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 เอา
พ่อสมพร คุณพ่อสมพรไหม มาเด้อคุณพ่อสมพร
มาเด้อคุณพ่อสม มาเลี้ยงแน่นี่
เออ คือสิพอใจครับเนาะ เออ ขึ้น
เลี้ยงจักเทื่อแน่ ขอร้องล่ะ
แก้ว
แต่ไว้ทั้งใจจังหวะได้ติดสูหรือเบิ่งแน่
รอแก้วเร็ว
แม่แซ่บบ่ แซ่บอยู่จ้า สวัสดีฟุก สวัสดีเอิร์ธ สวัสดีธนชัย สวัสดีอาร์มนะคะ
เอาอัน
น้ำเปล่านะ
น้ำอีกแล้ว น้ำโค้กแหมกับน้ำแหม
เอาน้ำเปล่าว่าน้ำโค้กเลย
ลาเอาน้ำอันอีกแน่ เอาน้ำโค้กน้ำแน่
น้ำเปล่าน้ำ
เออเอาอัน
เอาเต็ม
ผสม โอ้ ผสมผสมลิ้น มึงลิ้นดีกว่า ปล่อยมึงลิ้นซะ ใหญ่เราลิ้น
เราลิ้นนะก็มึง
เออ เพิ่งฮอดบ้าน เอาสิมากินบ่นี่ คันว่ากินเสีย ซื้อๆ ไปกินเฮียน กำลังลงมือนี่ ปาด พี่เล็กมางามแท้
คือจะถือเงิน 500
อีตองกันคำผุน โอ๊ย อีตองคำผุนมาเจ้ามางามแท้ว่าซั่น
ยังก่อ
อีตอง
แน่นอน
โอ้ย มันไหล
เออเนาะ
ไอ้ดอกบังหวัดที่ก่อน
เอาซะก่อน
บอกว่าค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ เต้าหยองอยู่ไสเจซี อันเต้าหยองอยู่อันเฮียนค่ะ เตะบอลขึ้นตะแล้ว สวัสดีแม่หนูแดง นี่จากพ่อแม่มา เอาโค้กมาให้กันหน่อยยาย โอ้ กินโค้ก กินโค้กแล้วมันนี่แห้งๆ
อ้าว ผู้ใดเอาโค้กอีกนี่ เติมให้เพิ่น
เมืองรถเด้อล่ะลูก
เอายกกระรอกแก้ว
โอ้ย ก็เดี๋ยวก็จะว่าหันนี่เนาะ
เร็วๆ เร็ว
ๆ โอ้โห
มากเสียงหัวให้
กระรอกแก้วอยู่
ผู้ใดรอด
อย่ามาถ่า อย่ามาถ่าบอกกูก็ทันที
เออ
บอกสู่ฟังมันกระดูกบ่ได้ท้า เดี๋ยวนี้กูจะเรียกกูได้ก้อนหมู่นี่เอา
คือมื้อคืนเด้อ
เอาเร็ว
จะได้ว่าเฮาบ่เมาเนาะ สิคิดว่าเฮากินน้ำเจ้าของนั่นแหม
เออ ข่อยว่าเราบ่เมาแหม แม่น่ะก็บ่เมา ข่อยว่า เอ้า เขาเจ้าคือกินเหล้าบ่เมาคือดีๆ
ใช่ป่ะ
ข่อยว่า
กวนหูกูสิสุก
ข่อยได้ขึ้นเมือก่อนหมู่พุ่น
เว้นจราอีหยังจุฬาลักษณ์
ย่างบ่ได้ติ
เอา
ว่าสิไปกำลังตักกับข้าวอยู่
ว่าสิไปฮอด
อีเบน แม่ แม่ แม่พุ่น
ว่าสิไปฮอด ว่าสิไปฮอดผัดดอกกะหล่ำ กะหล่ำดอกใส่ไข่เห็นไหม
เออ
ก็เลยตักใส่ถุงเนาะ แม่นี่แม่ให้สองเด็กบ่ห่อนักยางขึ้นมาเนาะ กินจุ๊บบ่ห่อแม่
บ่กินเลยติ
มาเด้อ มาเด้อ อันคุณพ่อสมพรถ่ายอยู่นี่นะจ้า
ยังมาห่อดอกน้ำตัวอีอั่วสองเทียพุ่นเนาะ
ป้าด
อันมื้อก็ชมไลฟ์สดต่อ รับประกันความฮาความม่วนจากคุณพ่อเอภักดีเฮา
คุณพ่อสมบอน
เออ ตอนนี้ยิ้มอยู่พุ่น แต่ว่าลูกนี่เขาด่าว่าสัญญาไปเขาก็สาม
เขาสาปเสียงมัน
เขาสาปเสียงเวียงเวียนเป็นตะตบคัก
เอาเป็นลอกแก้ว
เอาเออ วันสองเขามาได้ร้องเพลงเดียว
โอ้ มื้ออื่น
อ๋อ ขอน้ำซุปไปเลย
ฝ่ายพระเอกร้องแทนเบิด
อ๋อ ดีดี เลิศเลิศ
สวัสดีเรื่องแพรวพราวค่ะ
พระเอกแปดคน
หนาวบ่เจ้ หนาวอยู่จ้า
อย่าว่านะ ลีลาวดียังพระเอกเต้นหีเบิดด้วยมื้ออื่นเซอร์ไพรส์
เอาอันบัดนี้ว่าเย็น
อ่ะ สุสาน
ห้าหกอันตุ้น
วี
อันนั้นก็
เอาเนี่ย เอาเนี่ยมาอีกเนี่ย เอาเนี่ยมาอีกในเปียง มาใส่กระทะนี่ในเปียง
เพราะว่าวันที่ 56 เนี่ย ซุปมันใจเกินร้อยกับซุปมันยังสิมาติ วันที่ 6 มันบ่
ว่าสิมาไล่เหียงตัวนี้ไปไล่นะแม่นี่นก
จักแล้ว
กูไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวนี้ กูนี่เว้าพื้นคนเด้พี่น้อง
บ่อันคือว่าซุปไก่ลูกคนสิมาซะดอก
เอาขอลอกแก้ว
ผู้ใดรอค่ะ เครื่องกวางค่ะ
ลูกมันอยากมาไล่น้ำพอ เขาเรียกว่า ถ้าเหนือว่าพอส่วนบักนก
เกลียกันฮอด
พี่น้องสิว่าจังไหนพี่น้อง
เต้าเลยเด้อ บ่ไหว
ฉันบ่แม่นเป็นไงทิ้นเด้อดิ
ระเบียบใจเกินร้อยนะ วีหก พี่น้องสิซื้อบัตรเบิ่งบ่เนาะ
อุ้ย
สวัสดีธิดาวราพรนะครับ สวัสดีแม่พรสุดสวย จากบ้านกันบันยาง
โอ้ย
ตาย ไฟไหม้ท้องกูบัดนี้
ออกคอนเบีย
โทษดิบอลในเปียง มันแดกบ่
มันกินไปได้บาง 4 โมงน้ำข่อย
เอ้า
มันกินแล้วมันคืนข่อย
เจ้ากินแล้วสิบัดนี้
เออ
มันกินบ่ได้กินบ่หลายนี่แหละ มันข่อยก็บอกซุปเปอร์อยู่
ของพี่
โอ้ยแย่
ขอโทษอื่นคนอีกเด้อได้บ่
เอ้ย
ของพี่เนี่ยเดี๋ยว
กูถ่าย กูจ่ายชุดเดียวเลยแล้วนี่
โอ้ย
เออ
เอา เอา เอา
เอาสิ เอาเก็บเบรกเดี๋ยวลูก
มันจะแพ้อีเอ็นไหลเอ็นกินเหล้าว่าซั่น เจ้าของนั่น ใครเป็นตานางเอก
เมื่อคืนนี่ว่าสิเอาเงินไปอีเกมถามอีเซอรี่ อีเกมบ่ขึ้นดอกยายพะนะ
พากันย่างไปเอาเงินไปอีเซอรี่ เอาอีเกมไปใส่มาซั่นว่าเดี๋ยวเงินไปให้
ซื่อๆ หนาวหนาว
กินบ่ขึ้นเด้อ กินตัวแล้ว
บ่งามแต่งัวหลายพะนะ มาเด้อ
มันก็อีเกมเนาะ อันอีเกมอยู่ไฟเซอร์ซั่นว่าบ่ขึ้นดอกยายแม่ซั่นว่า
เอามาอีกก็อย่า เนื้อย่างนี่
เอาปลาเสี่ยวเอา
เอาเนื้อย่างนี่ เอาตั้งน้ำมาหลายไปตั้งแกงจืดได้นี่
เสี่ยว
กินอะไรเก่งๆ ปึ๊บ นี่
ถามพี่เกมเปียง
โอ้ย กินเหล้าเก่งค่ะ
เมื่อคืนทำมาว่าเมื่อคืนนี่ เธอก็ตาลอยสั่น
เอาสั่น
เธอก็ยิ้มหวานๆ บัว บัว หยุด หยุด เอาลิ้นอีก นี่ ใหญ่ลิ้นอีก
เดี๋ยวเอาตื้มหน่อยๆ ก็ได้
เลยให้แล้วนี้เขาให้ขึ้นมาอีก
เออ เอาตื้มหน่อยๆ อย่าเอาท่อเขาต่อ แต่ว่าเราหยุดมาสูงซ้ำเขา
นี่มันสิเว้าเนาะ
กระดาษน้ำจิ้ม
มันกับแจ่วเป็กเดียวเท่านั้นละนั่น
สวัสดีปีใหม่ค่ะ กิน กินน้ำเนี่ยมาแม่มา
แต่ว่าอัน ถ้าไปกินเหล้าช่วงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังกลืนบ่ลง มันบ่เย็นติเหรอ
บ่แม่น
บ่เย็น
มันเต็มเหนียง
มันเต็ม
บ่ได้ อันที่ข่อยกินขายข่อยแช่เย็นมันก็กินง่ายอยู่สะดอกว่า
มันก็แซ่บเนาะ
เออ
มันก็แรกๆ เนาะ มันก็แรกๆ
แต่ถ้าอันไหนเย็นบ่เย็น
บ่ได้แล้วติ
เออ มันแดกลงบ่ได้แล้ว เขามันเต็มสอบแล้ว ว่ายังไง
บ่ทันหันหน้าไป บ่คันหันหลังใส่เวที พอหันหน้ากลับไปฮอดแล้วพะนะ
เทลงเทน
ไปอีเบนเสิร์ฟเราเด้อ
เมื่อคืนยอมมา มาไปกินเหล้าพี่อีกนั่นเลยหน้าฉันอย่างหน้าฉันอย่างนะแต่ยังกลับมายังหัวนี่ละหัวคนบอกว่าชะนีหมดเช้านะ พรุ่งนี้แกซ้อมเต้น ไปละยอม
เห็นบ่หน้ากูเรียกเห็นบ่
เลี้ยงมันได้เมื่อคืน
แต่ละอันว่าป้าไปอีกไปอีก
สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีปีใหม่นะค่ะเด้อ
หางมึงมาสนับสนุนผม
สวัสดีน้องปอนค่ะ
เรียนไป
นั่งยามถ้าไปส่งเต็มไปอยู่น้ำบาวผู้ไทยอยู่พุ่นน่ะ หามึงว่าเถอะ
ได้เสื้อฟรีมาอีก
ได้เสื้อฟรีมาอีกว่ามึงเก่งขนาดนี้
ไปรอดทั่วทีบเด้อ คันมึงได้มึงเอิ้นกูเลยว่าสิ
คือเขากล้องเขายังไม่เขา เป็นหีเขี้ยวทั้งไอ้ทั้งน้องมันซะ
ลูกพี่ข่อยยังคัก
สร้างมาอีกเมีย
จริงเขาอยู่ข้างหน้าพุ่น
ไปทิ้ง ไปทิ้งแบบมันมีเมียเดียว ซึ่งก็เลย
เมียทุกคนเหรออยู่หั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทับทิมเนตรสว่างค่ะ สวัสดีปีใหม่เจซี
มันไปซื้อของตกใจน่าจีบอะไรจ้ะ
จะเป็นมันเนาะ
บ่มันก็บ่ได้ บ่เฮ็ดบ่ไปก็สิแส่ มึงอยากเอา มึงอยากหัวโน มึงอยากกันนั่น
ว่าเห็นมันเสิร์ฟนี่แต่น้อยๆ แต่มากิน
ค่าตัวมันละ 100 บ่ได้หั่น
มื้อละ 100 เด้อ แสดงว่าได้เงินซุมื้อ
มันไงเนาะ คือแบบมันหูของ
เอาปลาจุ่มมาอีกสองชุด อันปลาหนึ่ง เอาปลาน้ำแข็งในก้อนแข็งกูจักไม่ได้นี่ โอ้ย
สั่งน้ำจิ้มมาเพิ่มให้เพิ่นนำแน่ น้ำจิ้มพอบ่ เอามาแยกน้ำจิ้ม
เว้าพื้นไผน้อจ้า บ่บอกจ้า แม่ซอยอันนั้น แม่ข่อยซังเจ้า เขาซังเสียจังไดเนาะ บ่ได้บอกสุมาหากูเลยล่ะ
เอาหัวบ่คือลือ
เอา
ว่าตั้งกับบอกละจ้า บอกนะจ้า บอกนะจ้า ผู้ใดตั้งบอกนะจ้า
น้ำสิ เอาหอมท้องจวดจวดอยู่ คือจังบ่เคยกินจักเทื่อ
ฮะ
ผมว่าเสียเจ้าดอกซุป
เป็นจังซี่
ช่วงก่อนยกถอยหามึง
แต่ก่อนปีใหม่
จะทาแก้วกินแล้วแหละ
บ่ได้ทา
แต่พ่อหนากูส่วนเด็ดแต่เราเมีย
แต่ว่ามันถ่ายแก้วแยกที่ให้ก้อนสนอกว่า
อันย้ายไปกินมื้อเช้าเนาะ มีออด มีออด ย้ายไปกินข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งมา โอ๊ย ไม่กินเลย ไม่อยากหรอก แต่พอพาเขาไม่น้อย ปลาเผา ไปแดกเขาอีก นี่ออดนั่น เอาหน่อย ลองลิ้น เช็ดปากหน่อย
แม่ค้าเฮ็ด
เช็ดปากหน่อย
เต้นอยู่หน้าห้างเนาะ
พอ พอ เฮ้ย เนาะ
มันแต่พอหมู่
เฮ้ย ก็ไม่ได้เห็นกูเต็มแก้วเลยสัน
มาแบบ
กูละเบรก กูละเบรกจนว่าลงหอดเครื่องนี่
รอบเดียวนี่จะมาหอดเครื่อง โอ้ย อันคริสต์มาสครับ มาเด้อ ผู้ใดกินอะไรอย่าง มากินเกซี่เลี้ยง ถืกเลข 400,000 กว่า
628
628
โพสต์ลงกลุ่มใหญ่ให้เดี๋ยวไป
อิหยัง
ในบ้านพักใคร
เดินเข้ามาเบิด
กูหลายอิหยังคะ
อย่าว่าโพสต์แล้ว แต่ว่าง่วง เอาอีนี่ไปใส่ที่เพิ่นนอนอยู่ห้องเลย
แล้วนี่ฮ้อนแล้วนี่เหี่ยแตกแล้วนี่ อยู่บ้านเธอมีขายบ่ ร้านสิมีขายบ่ ต้องมาซื้อในเมืองมากิน บ้านเธอไปตลาดไหน ตลาดหนองพอง ตลาดหนองกรุง
มันขึ้นอำเภอน้ำพองมันบ่
ไปตลาดไหน หนองกรุงคือหนองพอง น้ำพอง น้ำพอง บ้านเธออยู่ฝั่งทางโนนสะอาดได้แม่นติ โตฝั่งกันทางพี้เห็นบ่ อันบ้านน้ำใสพี้เห็นบ่ อยู่ฝั่งทางไหน
ทางอุบลรัตน์
ทางเขื่อนอุบลรัตน์
เขาสิบ่มาตลาด
มันย่อยมาทางเขื่อน
เออ พวกตีนเขา
คันออกไปทางนี้ก็ได้ แม่นบ่ บ้านโคกสูงอีหยังนี่แม่นบ่
มันก็มาเสียนี่แหละ
บ่
โอ้ย
โอ้ย หนีแม่
คือสอเขาเพื่อหยังกูถามคือบังด้วย
ถ้าสอตัวห้ามันตาย ห้ามีน้อยสีมันตาย สิไปส่งมันถือก
งัวนมเธอจักตัวเฮียน
มีงัวนม
100 กว่าตัว
เอากันกับฉันว่าฉันก็มีงัวเนื้อคือกัน จะมีงัวน้อย 70 ตัวแล้ว เอากันบ่
อันนี้งัวนมเขาจะ อันยามไปรีดเฮ็ดจังใด
เฮ็ดจัง
เที่ยงเหรอ
ใส่เครื่องค่ะ
บ่ นึกว่าแต่เธอไปหีดลงทีละตัวทีละตัว
เอ้า สู้ว่าอันเฮาขี้คร้านตำแก๊ส เฮาเครื่องซุปเลยบ่
ก็ได้ด้วยล่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ซอยอยู่ดี
มันเขาเอาวิดดอก
คุณเป็นใหญ่ แม่ข่อยใหญ่นะหมูหยองจ้า
ลากระชิว
นมงัวนี่เขาขายจังได
โล
ขายเป็นถังเป็นโลเป็นหยัง โลละ นมสดนี่เขารีดไปนี่โลละเท่าไหร่
ฟังสิ แม่สิบอกฟังสิ สอหาพ่อมึงสิฟังสิ
โอ้ย
ลิ้นจะมาล้น ล้นอำล้นคำล้น โอ้ย เอาทำไม ท่านเขาถ่ายแล้วนะ เห็นบ่
กินสามเทื่อ
อันบ่ฟ้าวจ้ะ บ่ฟ้าว จะรีบมา
เอาอีก เนื้อย่างอีกสามชุด
จ้ะ จะรีบมาปะนั่น
เออ
แถมหนึ่ง เอาสองก็ได้ มันได้แถมหนึ่งก็เป็นสามพอดีต่อพี่ลือ
เอาแต่ตอนนี้เอาน้ำมาไหลถอด ผลแต่น้ำล้นถ้วยมาตอนไม่ที่หาตอนหนึ่ง
สิได้ขอบคุณเจเด้อ นี่เจใจดีเลี้ยงแบบอลังการ เดี๋ยวโทรเอิ้นหมู่อีกคน จักสี่ห้าคนรับได้อีกบ่ เดี๋ยวสิโทรเอิ้น
กินน้ำซุปเฮาหน่อยใหญ่
ครับ จังแล้วโทรเอิ้นเขาเจ้าเนาะประธาน
แต่ว่าเงินอยู่ไส กูเอาเงินมาจากบาทนี่ กระเป๋าเงินอยู่รถพุ่นเด้
เว้ย ขอผักแน่ ขอผักกันนั่นน่ะ
อันนั้นที่เปิดอีกคิงมา
น้ำมันน้ำซุปใส่หน่อย
เจซี่กระจายลาย เฮ็ดบาปหมูหยอง แต่ยังว่าเนาะ
การแสดง
กินยาดองจ้า นี่ล่ะ ที่จะเป็นนั่นหมูหยองได้มันลำบากส่ำใด ที่จะเป็นซีมันลำบากส่ำใด ฮู้จักบ่ ตะกี้กูยังถือได้ค่ะ คนนี้หมดตัว
ทำไมเยอะ ฮอดเจ้าแม่นติ
บ่ ปุ่น ปุ่น ปุ่น
เจ้าของมากินจักเทื่อ โอ้ยเนาะ
ผู้ใดบ่หันอีนี่กินบ่
บ่ เจ้าของบ่ยกจักเทื่อ
ยกก่อนหมู่พุ่น
เมียเดียว เมียยกเมียเดียว เมีย เอาให้แม่น ยกแม่น ออย ให้แม่เทนแล้วก็แม่ออด
เออ แล้วก็โค้งมาที่
อันของแม่บ่ต้องหลายเด้อออย
เอาให้ออดก่อนนั่น
เออ เอาให้แม่เทนซะก่อน เอาให้แม่เทนแล้วมากินแล้ว
ความว่าเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง กูเลี้ยง กูเลี้ยงได้แต่หัวปลา
กินดีเลยขอ มักแหงว่าแม่นติ
เจ้าของสแต็กตะเนี่ย พวกกูหลงเงินอยู่เด้อ
เจ้าภาพแค่หัวปลาเด้ พอละล่ะ ส่ำนั้นล่ะ เฮาบ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวที่ไปใส่หลายปานนั้น นั่นโพด อันนี้ อันไหนของคุณ
อันพี่นะ
เอามา
ย่าง
มันเป็นน้ำจิ้มปลา จิ้มปลา ผักปลา
ผักปลาใส่
มันน่ะผักปลา
เออ นั่น เอาให้กูเฮ็ดหยัง
เพราะอันนี้เฮานะ เฮาเอามาใส่มันก็ดีเลย
เออ แล้วขอหน่อย ขอน้ำซุปได้นี่
น้ำซุปเนี่ย
ใส่มันราคามันโคตร
เอาเครื่องเทศ
น้ำให้นะจ๊ะ
อุ้ย น้ำให้นะจ๊ะ
ปล่อยแล้วดิ ผู้ลุกบ่ได้แล้วดินี่
น้ำนี่ติ
เป๊กว่าหัน
กระโบกคอคอบ่เนาะ แต่ละปี
โอ้ย
ก็ว่าหงายเงิบ
มันขึ้นเบรกใหญ่กว่านี้อีก
บ่เด้อเอี้ย
อีเบนแหม โอ้
อยากว่าแต่บ้าน ฮักเอี้ยบ่นี่ ฮักเอี้ยบ่นี่ว่าซั่นว่า แล่นมาตำเฮาเหล่าเหลืออยู่ครึ่งเดียว
มันคือมันแก้วเปียก มันแก้วน้อยดิ เอ้า
แฟน
แก้วน้อยสามเที่ยวกับทำแก้วใหญ่เที่ยวเดียวนั่นแหละ
แก้วไปเลยพากันนั่งสั่งข้าวกินไหมแม่ซีไปอยู่ของข่อยแม่
เอียไปไหนพี่
แก้วเป๊กอยู่หั่นเดียวบ่บัดนี้เธอ
ฮะ
แก้วเป๊กอยู่ทั้ง
จ้า น้องกำลังมา
อยู่หั่นแล้ว ข่อยบ่ลงไปเบิ่งร้านเลย แต่ยังสิหอย
เอาข่อยไปอยู่ แต่ว่าอีหยังอัน ว่าซุปเปอร์บ่เก็บร้านแน่นอน เพราะอีหยังปิวออกเบิดแน่
เขาบ่ได้เก็บร้านเลย
เก็บ
เขาพาลงไปเบิ่ง
แล้วนะ กับของเร็วๆ กว่าอีเวนต์สิมา
เออ